พร้อมนะครับอู้คำถามเยอะจริงๆนะครับผมไปดูครับผมถามผมว่ามีพิกโกโลไหมสวิตยังไงเป็นยังไงบ้างไปดูนะครับสอบรถพิกโกโลรถไถตีนตะขาบของเราเป็นยังไงไปดูนะครับรถลงนาลุยหล่มลุยเลนนี่ครับก็คือพิกโกโลนะครับ TPC 15นะครับเราจะ service ให้ลูกค้ายังไงมาดูนะครับถอดช่วงล่างมาอย่างนี้นะครับ คุณลูกค้าจะจองหรือไม่จองใช้หรือไม่ใช้เรามาถึงปุ๊บเราถอด หรือทุกส่วน หรือนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนอาจจะระบีให้ใหม่นะครับนี่ตามรูปภาพนี้เลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็รื้อช่วงล่างมาเพราะรถลุยหลุมลุยเลนมันต้องรื้อให้หมดนะครับอะไรบ้านเรามีขายเรารื้อทั้งหมดอย่างนี้เลยยกช่วงล่างมาให้ทุกคน แบบนี้นะครับรถสวยมากนะครับตัวนี้พิโกโลนะครับผม รถตีนตะขาบลุยหล่มลุยเลนนะครับผมนะมีน้อยนะครับจองมาแล้ว3คันนะครับตัวนี้ไม่เท่าไหร่ครับนะ800 ชั่วโมงนะครับผม800 ชั่วโมง800 ชั่วโมงนะครับเครื่องยนต์ดีเซล3สูบ15 แรงม้านะครับไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับสีไม่ต้องทำนะครับสีสวยอยู่แล้ว รถเครื่องแรงนะครับแรงมาญี่ปุ่นนะครับแรงอยู่แล้วนะครับผมนะ แต่ก็ service ให้ถึงเท่าเองนะครับดูครับข้างล่าง นะครับกริปกริปกริปอยู่นะฮะ โอเคนี่ฝากไว้นะครับผมนะสำหรับคุณลูกค้าที่ถามว่ามีพิโกโลตีตะขาบไหมมีเรามีครับผมรถสวยๆใสๆไม่ใช่มาจากลานนะครับผมมาจาก ชาวบ้านนะฮะนี่ต้องดูที่เรานะครับผมเลือกให้คุณแล้วอยู่ที่ไทย มาดูได้เลยนะครับผมนะมาดูที่ไทยได้แล้วนะครับผมนะส่วนคันอื่นก็จองมาแล้วเหลือคันเดียวนะฮะ3คันนี้เหลือคันเดียวนะฮะฝากรบกวนด้วยนะครับสนใจทักติดต่อมาได้เบอร์โทร 092598 2 1นะครับวันนี้ผมช่างเบิร์ดนะสวัสดีครับนั่นเลยคันนั้นก็ไปเลยนะครับสวัสดี